เฮ้ยใจกูใจกู
ไม่อกบอกใจ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปหัน
ใจกูใจใจกูใจ
มาโก้งลง เอาแล้วใครตาย ออกตั้งใดมาตื้อมางามเสียดี ผู้ได้ต่อแม่เขายังพูดอีกเลยวันล้านเป็นลืมหน้าผากเป็นลืมเป็นใจ ว่าใส่เป็นมันก็ยังตะวันยังเดีย
เออจวนไอ้อ๋องไอ้อ๋องอ่ะไอ้อ๋องอ่ะ
หัวล้านหัวโอ เกิดมา หัวล้านหัวโอ
สักตัวด้วยกัน
โยงโยง
ได้องค์เอว
เป็นเขียวเขียวเงา ล้านเงาล้านว่าสนา มาเรื่องวิชาว่า
เออเต้นตัวเต้นตัว
มาถ้ามาบนอิจฉา เกิดมามามีปัญญาหัว ซึ่งมาสิ้นตัวแล้วเดินขึ้นมา กำนันประเสริฐ เดียว เขียวเขียวลูกว่า โลกโคเกเหมือนโคเล็กไหลมาตกกันใดดินดินมาโห ถ้าเป็นนายเป็นป่าอายจะห้ามเป็นทอง อายกับน้องจะปนกันไปไหน ระวังให้ดีถ้า ได้กอดตะวันปากออกมันก็ตึงประมาณ นายแม่นายป่าเยอะเมื่อวานเป็นที่ซ่อนเราเดือน ฝนจะตกนั้นว่าหัวปีว่าแต่ว่าดีมันจะนางเฮือนญาตินางโอปีจ้างเป็นเฮือนเมาเหล้าเดือนมาเต้าแม่เงินหนุ่ม คนงามบักหัวตกนรกขึ้นต้นยุเป็นนางอาจะขอสวามที่บะโอสองแก่น ปากว่ามาแล้วไอ้ ว่ามาสวาม เกิด
ถ่ายแล้ว
หัวใจที่ได้มองเพลง เสียงดนตรี
ต่อต่อต้องถ่ายหมู่วงสามชาติด้วย
ถ่ายทุกคนอ่ะ
ไม่เอี้ยแล้วก็ถ่ายเนี่ยดู
เล่าลง
เอี้ย
ถ่ายอ่ะแต่แกถ่ายเป็นคนก่อนแล้วก็ค่อย
หลายสไตล์ ขอเพื่อได้ยุดใหม่ จะโชว์เสียงของเพลงให้ฟัง เป็นที่เรามากมายละมันหัวใจที่ได้คืนเพลง เอามันคนกันเองเก่งใจไปเนี้ยอายัง สดเล่าลงโต๊ะ ของเพลงก็คือคนฟัง เสียงห้องยิ่งดัง ก็เฮาเรื่องเมานักแก่
เฮ้ยขอโทษขอโทษเพลงขอโทษ
สอนเพชรยิ่งยง ยืนงงถ้าฟังเสียงเฮา สอนรามลูกเต่า ดารามาขอยกกัน มนต์สิทธิ์คนดัง นั้นยังต้องหันมาแล มัน แต่แต่ เมาได้แล้วคุยโวไป เป็นที่เรามักใหม่
ไอ้เล่น
ใจ ที่ได้ขึ้นโชว์
อ่ะ
แต่ก็บอกคุยโฮ ก็โชว์ลีลาว่าเจียว ร้องอยู่ดีๆก็มีคนรู้มาแซว เสียงฮ้องเลยแผ่ว เสียดายต้องยอมสวะใหม่ เออ โอ้ โอ้ลูกหายโอ้ลูกหาย เราเหมาเราเหมาป้องกันนะเชิญ เจ้าบ้าน คนบ้านเรามาช่วยกันช่วยงานตามสุขสามล้านงานปล่อยหลวงวัดแม่คือ
เอ๊ะหนีตลอดนะ
เอาโหเลย
บอกเขาเป็นยากินเหล้า
โอ้โหกัน
ยากินเหล้าเขา
ขอเสียงโห
โอ้มันจะ
เจนเจนเจนเอ้ย เอ้ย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 
ไม่ใช่งานแต่งงาน
ใครมีมาขูดมาแลกเจ้า
แอบไปลูกวัด
แอวไปลุงบ้านบางสะแก
สะแก น
ตู้ลุงแดงเป็นสาวเอาว่า
ลุลุแกนเป็นเจ้าเอาวะ
สามโกสาม บา
พระจันทร์
กูโลก
เราวงนำหนาขวตา สนุกม่วนกันแต่ดี ไอแดงนั่นดีไอดี เกือบจะมีตีละคุย สังเมืองสิเป็นน้องลอง จะจะ เราดู กาลีวังหา ป่า บ้านปางปาปู สนุ ม่วนเงินแน่ดู ลานาจูงามสวยกว่าตา เปิดวางสเก เป็นแม่ก็พอพี่น้องชาวบ้าน คนบ้านเรามาช่วยการช่วยงานตับโซ่สามรานงานปล่อยหลวงเอาโหพร้อมกันโห เอาเดี๋ยวเนาะ สามสองโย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  เอา เอาที่โหเอาที่โหเป็นจังหวะ แล้วโอ้โหโหนี่เขาเชี่ยวผมใหญ่ว่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ขอขอเป็นเม็ดเลยครับ
เอายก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 ทุกคน ยกทุกคนนะครับ ยกทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาหมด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 เลย
เฮ้ย เฮ้ยยัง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  เฮ้ยเฮ้ย
มาเป็นการใส่
เอาหน่อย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 เออ
เดี๋ยว
เคสอะฮะพวกกันเฮ้ย เอาหม้อพอดีหม้อพอดีพอ
ไทยอะไรอะไร
เอาละ โอ้โหเอาละห้าเงี้ย
เป็นที่รับของราชการนะครับ
เอาเนี่ย
เมียราชการกินเหล้าชัดๆเลย
เฮ้ยรอแล้วผมก่อน
ได้ได้
รอ
ยังเอาเมื่อไหร่ก็ได้ไอ้ห้อยว่า
ไอ้จิ๊บเอง
เอาไอ้นั่นไอ้เอายุงกันมั้งไอ้กับมือเยอะยกมือขึ้นเกินหันหน้าอกกันไหนอ่ะ
ยกมือกำให้กับมือก้อยเนี่ย
เอายกมือกันยกมือ
น้ำก็ได้เบียร์ก็ได้มาแล้ว
อาจจะหัวสว่างที่มาอูสองเกต
ออนต้องอ่ะ
เอาเป็นเบียร์ดีกว่า
จะได้ ยุบอ่ะยุบอ่ะจะได้ก็ได้เราก็ยุบ พอฮีแล้วได้อ่ะ พอฮีเดี๋ยวยักษ์ถูไปไหม
ออกไปยิงบอกอ่ะ
ไปแถวบ้าน
มันเลย ไอ้ครับไอ้ครับ เออได้ละได้ละได้ละไอ้ครับมันด้วยละ เอายุบยุบก่อนโอ้ตาตามาเถอะยุบก่อน เออ
ตามเลยตามเลย
เอาเลยยุบเนี่ยเดี๋ยวเอา มาเอาเอากระเบื้องเลยกระเบื้องเลย
เอาอ่ะ
การลง YouTube ประมาณสัก ชั่วโมงอ่ะได้อ่ะ <laughs> เออ
ขอเสียงครับขอเสียงตอนนั้นพวกนั้นมาเจอ เชิญนำขบวนนั่งเต้นขึ้นมาเลยครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วขึ้นมายืนมือน้องๆนั่งเต้นเราเลยผม ยกโปรแกรมไอ้กับมือกอยไอ้ยกก้อยๆเราจะได้ว่าสันละ ยกมือเป็นสื่อสัมพันธ์เขายกมือกันบวันกลัวเล่ มือลวดแอวแข้งขา ไป
เออ
ได้ว่าสัน ยกคองอนต่อไปแตงให้ยกน้องเองที่ใบหน้างามงามยกกลางลวดคิ้วยุบไหลปะใส่ก้นใหญ่มันตึงไข่ยุบไข่หยวาม
ไม่ยอมเปิดเผยหน้า
ให้ยกเก่า ลายคำ ได้ยุบแล้วมันจะมวนบอกได้ ยกมือกำให้กับ
เปลี่ยนมาติด
มาแล้วปลากระป๋อง
ยกมือขึ้นเกินหันมาอกกันใหญ่
เบียร์เบียร์
ยกกอยสักหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
ได้ยกเมื่อใดคงปวดใจเอาแล้ว
ไอ้ทำไอ้ยำ ไอ้ยำจ้า
ถ่ายถ่ายผู้ชมนะ
เนื้อ เรือรองเจ้า สีทอง
มาละ
สวยชูชอ คงสุขแท้นั่นไงยกยอเสียงไผ่สีซอฟังดังตะลุง ไม่ใจบอกได้วันนี้ทองมาขี่ลังควายชมพู คงสุขของสารวันอยาก
อันนี้เจอเจอเจอเราคนโบกมาได้เลยเนี่ย
โอ้
เจอคนโบกมาได้
เจอดาวลอยเอวขนาด
เอา นะไปแฟนทีเอวกันเราไปแฟนทีเอวกัน
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า
จากงานนาแล้วเมื่อเวลา
มันนอนเป็นเรียไล่ไล่ขึ้นเวทีไล่ไล่ขึ้นเวที
เดินเล่นลมพัด
ขึ้นเวที
มาเล่นมาเล่นได้ที่ไหนครับมาเล่นที่ไหน
อมก๋อย
หรือ ยังรอข้าวลัวซิออกตัวสวัยชูชอ เอ็นนั่นคันไทยเอ็นนั่นใครยกยอ แต่โอ้ยมันคนละข้างมาแล้วเอ้าไอ้ใจปอกถ้าได้ดวนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง ทั้งวันอย่าลุกเป็นจังหวะตะลุกบนหลังควายยามเย็น ฮ่าฮ่าเสียจากงานนาแล้วเวลาเย็นเย็น เป่าเวลาพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นมาเดินเล่นไปตามนา
ป้า
เอาเอาเอาคีย์ตามเอาตามเอาตามคนอยากฟังเลย
มาคนทหาร
ต่อต่อ
ตอนโอ้อีสาน มาประจำชายแดน
แดนมาเล
โอ้โหเกือบ
บ้านเมืองขัดแย้งสายเอาเอายกทางเขียวมาเจ้ากิน ยกทางเขียวมา
ดังเรือ
อันนั้นหมดเลยหมดแล้วเหลือกันเนี่ย
มาบอกปืน
สลาแบ่งเพลง
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจรตอนนี้
สลาแบ่งเพลง
คงหลับฝันดี
ตัวไทยเหรอเล็บเจ้าฉีกเจ้าแสบมือ
หนุ่มทหารเกณฑ์ บทจ้า
เดี๋ยวบ้านเลย ในห้องด้วยห้องด้วย
ป้าบ่อยรถ
กับสวีมิตรแฟนเพลง
ไอ้ไอ้มันนะเดนเซอร์ไปบ้า ไอ้ไอ้ป้าจบ
เตือนกัน เวตะวันบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา อย่าไปเพลิน
ต้นขึ้นไปกับเขาแล้ว
น้ำเน่า บอก สาว ที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราว่าคงเอง
รอลิงไม่เอกสลา
ใหญ่ เจอแต่ละคน คนร้องไห้ สาวไว้ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา
มาหลอก ไอ้หนุ่มบางกอก
เจ้าจะได้เป็น บ้าน เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไม่ไม่ออดออดออดไม่ไม่ ออดออดกล่าวสวัสดีไอ้
ในโอกาสต่อจากนี้ไป
เฮ้ยตะกี้เรายินน้ำเปล่าไว้อยู่วะ
เหมือนยังได้หาผมลง